สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายคอนโดในเชียงใหม่ ทำเลใกล้นิมมานใกล้มช.นะคะ อยู่ชั้น 15 ค่ะ ชั้นบนสุด พื้นที่ 37 ตารางเมตรค่ะ เป็นห้องรีโนเวทใหม่พร้อมอยู่นะคะ ตั้งอยู่ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากเมญ่าเพียง 1 กิโลค่ะ ห่างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ 3 กิโลนะคะ คอนโดนี้โควต้าต่างชาติยังเหลือนะคะ ชาวต่างชาติสามารถซื้อได้ค่ะ มีพื้นที่บริเวณจอดรถเยอะค่ะ โซนด้านล่างตึกนะคะ มีนิติโครงการ มีร้านอาหาร ร้านนวด ร้านเสริมสวย ร้านค้า อำนวยความสะดวกหลายอย่างค่ะ เหมาะสำหรับอยู่อาศัยหรือทำธุรกิจให้เช่านะคะ เป็นห้องตกแต่งพร้อมอยู่เลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย หากท่านใดสนใจนะคะ สามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐.